ช่วงนี้ฝนตกรถติด จะออกไปไหนก็ลำบากมาก มาทำเมนูอร่อยง่ายๆ ให้คนที่บ้านทานกันดีกว่าค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนู หมูสามชั้นผัดกะปิ หมูสามชั้นนุ่มๆ ผัดกับกะปิและสมุนไพร หอมๆ รสชาติเค็มๆ นัวๆ อร่อยเต็มสิบ มาเตรียมวัตถุดิบตามเจได้เลย ขั้นตอนแรกนำใบมะกรูดที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว มาฉีกออกจากก้าน คัดเอาแต่ใบค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาก็นำรากผักชีมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมเอาไว้ก่อน หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ จากนั้นก็นำตะไคร้มาหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดเท่าๆกัน เมนูนี้บอกเลยว่าสมุนไพรก็จัดเต็มเหมือนกันนะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ เอาหอมแดงมาหั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นขนาดที่พอดี หอมแดงนี่ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกด้วยนะคะ หน้าฝนนี้ต้องกินเมนูที่ใส่หอมแดงก็จะช่วยเรื่องสุขภาพได้ค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ เอาพริกจินดามาหั่นแฉลบให้เป็นเส้นๆ เพิ่มความสวยงาม และเพิ่มความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นไปอีก ใครชอบแซ่บๆ เผ็ดๆ ก็หั่นเตรียมไว้เยอะๆได้เลยนะ ต่อมานำหมูสามชั้นมาหั่น เจ๊ซื้อมาจากตลาดแถวบ้านได้มาเส้นยาวมาก แบบนี้ก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดพอดีคำก่อนค่ะ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน ใส่กะปิลงไป ตามด้วยใส่น้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็คนให้กะปิละลาย ไม่จับตัวเป็นก้อน เตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ นำพริกแดง กระเทียม รากผักชี มาโขลกรวมกันในครก ตำรวมกันให้ทุกอย่างละเอียดเลยนะคะ ได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาผัดสามชั้นผัดกะปิกันเลย ตั้งกระทะ ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปก่อน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ผัดจนหมูสุกได้เลยค่ะ ที่เจไม่ใส่น้ำมัน เพราะตัวหมูมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำมันหมูเขาจะไหลออกมาเอง ก็คอยผัดไปเรื่อยๆ ไม่ให้ติดกระทะ เมื่อหมูเริ่มสุกได้ที่แล้ว ก็ใส่พริกกระเทียมที่โขลกเตรียมเอาไว้ลงไป คลุกเคล้าให้ทั่ว จากนั้นก็ใส่กะปิที่เตรียมไว้ลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ เพิ่มความหวาน คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน กลิ่นนี้หอมมากเวอร์ ปรุงรสต่อด้วยน้ำปลา ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำลายไหลแล้ว โอ้ยน่ากินมาก ใส่หอมแดงลงไป ตามด้วยตะไคร้ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่พริกจินดาและใบมะกรูดลงไป ผัดคลุกเคล้ารวมกัน เพิ่มความหอมและความน่ากินยิ่งเข้าไปอีก เมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้ว ก็ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูสามชั้นผัดกะปิ สามชั้นนุ่มๆ หอมกะปิและสมุนไพร รสชาติจัดจ้าน ลองเอาเมนูนี้ไปทำตามกันได้นะคะสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ